คุณผู้ชมครับคลิปนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนอุปกรณ์เนี่ย เราจะต้องพิสูจน์ทราบอย่างแท้จริงว่ามันจะต้องดีขึ้นสิวะ เราถึงจะยอมเปลี่ยนนี่ครับนี่ driver นะครับ Cobra F9 ใช่แหละ driver คงไม่ใช่พัตเตอร์หรอก <laughs> นี่ driver อันที่หวายใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ Cobra F9 Stealth นะครับ Taylormade Stealth 9 องศา ก้าน modify มาแล้วเรียบร้อย ดังนั้นคู่นี้อยู่บนปัจจัยที่ สูสีสุดๆ โดยที่วันนี้หวายจะเอาทั้ง2อันมาวัดกันในสนามจริงลูกจริงนะครับ จะตีอย่างละ3ลูก แล้วดูค่าเฉลี่ยเลยว่าใครดีกว่ากัน ลูกที่ไกลที่สุดใครไกลกว่ากันนะ โดยที่จะตั้งใจตีให้มันวัดผลได้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าใครจะอยู่ใครจะไป โอ้ยสาย เดี๋ยว3ลูกนี้จะเป็นของ Cobra F9 เสียงแตกต่างมากเลยครับ โอ้ย โอเค ตอนนี้ลูกแรกนะครับ เป็น Taylormade Stealth ครับ ที่ไกลเกือบที่สุด แล้วเดี๋ยวมีอีกลูกหนึ่งไกลกว่าประมาณ 5 หลา ไปดูว่าเป็นของอะไร อ้าว เป็นของที่ผมตี F9 มาไงเพราะเมื่อกี้ซิกซอนผมตี F9 มานะครับ โอ้ เดี๋ยวลองดูลูกอื่นสิ
นี่ก็เป็นแค่ส่วนเล็กๆในการทดลองเปรียบเทียบไม้ของหวายนะครับ อย่างที่หวายบอกนะครับ ทุกคนต้องไปลองด้วยตัวเองนะครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ